สุ่มเดาะสิ่งที่ไม่ใช่ลูกบอลใครได้มากที่สุดได้ถูกท้าปริศนาไปเลยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค สุ่มเลย
ม้วนเชือก
ม้วนเชือกอ่ะหยิบเลยหนึ่งสองเอ้ยเอ้ยสามเอ้ยเอ้ยสี่ห้าเอ้ยได้ได้เท่าไหร่สี่
สี่ครับ
อ่ะใครจะเป็นผู้ท้าชิงต่อเขาได้สี่
ม้วนเชือกอีกแล้ว
ม้วนเชือกอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยม้วนเชือกอีกแล้วหนึ่งอ๋อเรียบร้อย ถ้าติดตามช่องพี่อยู่เดี๋ยวพี่ให้ดอกอีกรอบหนึ่งเพื่อโชว์โชว์โชว์โอเคเด็กเมืองทอง
ติดตาม ขวดน้
ขวดอุ้ยอุ้ยสตาร์ทใส่สตาร์ทสองเรียบร้อยสอง
ำกล่อง
เฮ้ยอันนี้ไม่ยากนะที่ดอกที่บ้านพี่ได้เท่าไหร่รู้ป่ะเออสามร้อยหนึ่งสองเรียบร้อยสองโอ้สองอุ้ยเฮ้ยอันนี้มีแววอ่ะถ้าติดตามพี่พี่ให้อีกรอบหนึ่งเลยพี่ว่าเราได้
ติดตามครับ
สองสามสี่